ค่ะเดี๋ยวฉันพาไปดูโปรเจกต์ด้านโน้นนะคะคุณเนตรค่ะ
โปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ้าลูก จ้าว่าไงลูก
แม่คะ มหาลัยเขาให้จ่ายค่าเทอมแล้วนะ แม่มีเงินให้หนูไหมคะ ถ้าแม่ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนเอาก็ได้ค่ะ
เออเออ เออไม่เป็นไรลูกแม่แม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โอนให้นะลูกนะ แค่นี้ก่อนนะแม่ทำงานก่อนลูก จ้า
ยาย ต้องการใช้เงินไม่ใช่เหรอ แถวเนี้ยคนก็ไม่มี กล้องวงจรปิดก็ไม่มีเราเอาเงินมาแบ่งกันเถอะ นะแบ่งกันเร็วๆสิ เอ้าแกนี่เงินอยู่ต่อหน้าแท้ๆ ก็ยังไม่เอาอีกงง
ค่ะดีเลยค่ะคุณอัน
ท่านประธานคะ เอ่อ ท่านประธานทำเงินหล่นนะคะ
เงินฉันจริงๆด้วยค่ะ ขอบใจมากนะ อ่ะนี่ค่าตอบแทน
เอ่อ ไม่เป็นไรค่ะท่านประธานทำเงินหล่นฉันเก็บมาคืน ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรค่ะ
คนงานไม่เอาไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเงินเนี้ยฉันจะเก็บเอาไว้เองค่ะ เอาไว้ซื้อน้ำกับขนมให้คนงานที่ไซต์งาน ที่คนงานนิสัยดีแบบเนี้ยก็คงเป็นเพราะฉันนี่แหละค่ะคุณเนตรที่คอยอบรมสั่งสอนลูกน้องเป็นอย่างดีทำให้ลูกน้องเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์เก็บเงินได้ก็เอามาคืนนะคะ นี่ถ้าไม่ได้ฉันสอนนะคะ ป่านนี้คงเก็บเงินหนีไปแล้วค่ะคุณเนตร
ยังไงก็ขอบใจป้ามากๆนะคะที่ช่วยเอาเงินมาคืนให้ และก็ต้องขอชื่นชมคุณอันที่ใส่ใจดูแลอบรมสั่งสอนพนักงานเป็นอย่างดี
ไม่เป็นไรเลยค่ะ มันเป็นหน้าที่ที่หัวหน้าแบบฉันเนี่ยต้องทำอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะพอดีมีลูกค้ามาดูโครงการที่สำนักงานขายค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
เออ คุณอันคะ
มีอะไร
เมื่อไหร่คุณอันจะจ่ายค่าแรงป้าล่ะคะ นี่ลูกสาวป้าก็เปิดเทอมแล้วป้าไม่มีเงินไปจ่ายค่าเทอมให้ลูก ทั้งเนื้อทั้งตัวป้าก็มีเงินแค่สองร้อยบาทนะคะ คุณอันไม่ได้ให้เงินเดือนป้ามาสามเดือนแล้วนะคะ รวมๆก็หลายหมื่นอยู่ถ้าไม่ได้เงินก้อนนี้ไปจ่ายค่าเทอม ลูกสาวป้าก็คงไม่ได้สอบกลางภาคเหมือนคนอื่นเขานะคะ
ฉันบอกว่าจะจ่ายให้ไง จะจ่ายให้ก่อนเข้าพรรษา อย่าทวงมากได้ไหม
แต่คุณอันคะ ช่วยจ่ายภายในเดือนนี้เลยได้ไหมคะ ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้ไปจ่ายค่าเทอมก่อนเข้าพรรษาลูกสาวป้าก็คงไม่ได้สอบกลางภาคเหมือนเขา ขอร้องละค่ะคุณอัน
เอ๊ะ ป้าได้ยังไงกันเซาซีอยู่ได้ แล้วอีกอย่างนะเงินค่าเทอมลูกแกแกก็ไปหายืมมาจ่ายเองสิเงินเดือนแกเนี่ยฉันเอาไปจ่ายค่าเทอมลูกตัวเองหมดแล้ว
เออ คุณอันจะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะนั่นมันเงินเดือนของฉันคุณอันจะไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกตัวเองไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ ก็แกเรียนมันน้อยอยากให้ฉันหลอกเอาเงินเดือนตั้งสามเดือนนะ
ก็คุณอันเป็นคนบอกเองว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินด่วน ฉันเห็นใจก็เลยให้ยืมเงินเดือนไปตั้งสามเดือน
ช่วยไม่ได้แค่อยากโง่เองทำงานแบกหินแบกปูนยังไม่มีสมองให้ฉันหลอกเอาเงินเดือนอีก
แล้วนี่คุณอันไม่คิดเหรอคะว่าคนอื่นเขาก็มีความเดือดร้อนมีความจำเป็นเหมือนกัน
ทำไมฉันต้องคิดล่ะ ลูกแกภาระของแกไม่ใช่ของฉันสักหน่อย
ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณอันไม่ให้เงินเดือนฉันฉันจะไปทวงถามกับท่านประธานเนตร
หยุดเดี๋ยวนี้นะแกมันนี่ อยากลองดีกับฉันมากใช่ไหม ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาลองดีกับฉัน คนงานกระจอกกระจอกแบบแกเนี่ย มีสิทธิ์อะไรมาทวงเงินเดือนกับหัวหน้าแบบฉัน ถ้าเป็นหัวหน้าแกจะไล่แกออกตอนไหนก็ได้ถ้าขืนแกยังเรื่องมากอีกแล้วก็ฉันจะไล่แกออกตอนนี้แหละ
แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะหัวหน้าจะไล่ฉันออกไม่ได้
ทำไมฉันจะไล่แกออกไม่ได้
คุณอันทำแบบนี้ทำไมคะ ที่คุณอันบอกว่าอบรมสั่งสอนลูกน้องเป็นอย่างดีคงไม่ใช่สินะคะถึงได้ทำกันขนาดนี้
เออไม่ใช่นะคะคุณเนตร
มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณป้า
เอ่อก็คุณอันไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้ป้ามาสามเดือนแล้วนะคะ แถมยังเอาเงินเดือนป้าไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกตัวเอง
หุบปากอย่างนี้นะป้า
คุณอันนั่นแหละค่ะหุบปาก คุณป้าพูดต่อเลยค่ะ
คือตอนนี้ป้าไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมให้ลูกสาวป้าจนปัญญาแล้วจริงๆค่ะถ้าป้าไม่ได้จ่ายค่าเทอมให้ลูกสาวภายในเดือนนี้ลูกสาวป้าต้องเรียนไม่จบแน่ๆค่ะ เอ่อขอร้องละค่ะท่านประธานช่วยป้าหน่อยนะคะ
คุณป้าใจเย็นๆก่อนนะคะ ว่ายังไงคะคุณอัน คุณเอาเงินเดือนของคนงานไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกสาวจริงเหรอคะ
เออ
ว่ายังไงคะ
ค่ะแต่ ฉันยืมเงินไปแค่ชั่วคราวเองนะคะอีกไม่กี่เดือนก็จะคืนให้ ทำมาเป็นเดือดเป็นร้อน
นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะ คนเขามาทำงานเขาก็อยากได้เงินไปเลี้ยงครอบครัวเขาเหมือนกัน ใช่ว่าคุณอันจะมีครอบครัวแค่คนเดียว ทุกคนเขาก็มีความจำเป็นต้องใช้จ่าย ถ้างั้นให้ฉันลองไม่จ่ายเงินเดือนคุณอันสักสามเดือนคุณอันจะยอมไหมคะ
ไม่ยอมหรอกค่ะ ฉันทำงานก็อยากได้เงินเหมือนกันนะคะ
ก็นั่นไงคะ ป้าเขาก็เหมือนกันอะ คุณเป็นถึงหัวหน้าแทนที่จะเข้าใจและเห็นใจลูกน้องที่เขาช่วยงานเราจนเสร็จ ถ้าไม่มีพวกเขา งานเราคงไม่เดินไวขนาดนี้ จำไว้นะคะคุณอัน หัวหน้าที่ดีต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกน้อง คุณอย่าหลงไหลในอำนาจจนเกินไป จนไม่เหลือพื้นที่หัวหน้าที่ดีในใจเลยนะคะ และอีกอย่างคุณอย่าใช้อำนาจที่คุณมีมากดขี่หรือเอาเปรียบลูกน้องเลยนะคะ ทุกคนเขาทำงานเขาก็อยากได้เงินไปจุนเจือครอบครัวเขาเหมือนกัน เขาเองก็ต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องใช้จ่าย คุณอันเองก็รักลูกคุณอันอยากให้ลูกเรียนสูงๆป้าเขาก็รักลูกเขาเหมือนกันค่ะ ยังไงคุณอันรีบหาเงินมาคืนให้พนักงานครบทุกบาททุกสตางค์ภายในวันนี้ด้วยนะคะ
เออแล้วฉันจะไปหาตรงไหนล่ะคะท่านประธาน
ไม่ว่าคุณจะหามาจากไหนคุณก็ต้องหาค่ะ ไม่งั้นเรื่องถึงหูตำรวจแน่
เออ ได้ได้ค่ะได้ เดี๋ยวฉันจะหาเงินมาคืนให้คนงานภายในวันนี้ล่ะค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณอัน แล้ววันพรุ่งนี้คุณก็ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะคะ เพราะบริษัทของฉันคงไม่ต้องการให้คนโกงเงินพนักงานมาร่วมงานหรอกค่ะ ฉันไล่คุณออก
แต่คุณเนตรคะ
เชิญค่ะ
แต่ขอบคุณท่านประธานเนตรมากๆเลยนะคะที่ให้คุณอันไปหาเงินมาคืนป้า
ไม่เป็นไรค่ะฉันเองก็ต้องขอโทษป้าด้วยนะคะที่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น นี่ค่ะ
เอ่อ อะไรล่ะคะ
เป็นค่าตอบแทนที่ป้าช่วยเก็บเงินมาคืนฉัน และก็ถือว่าเป็นค่าชดเชยที่บริษัทฉันไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้ป้ามาสามเดือน ป้ารับไว้เถอะนะคะฉันรู้ว่าป้ามีความจำเป็นต้องใช้มัน
ขอบคุณท่านประธานอีกครั้งนะคะ
ค่ะ